ครับ สวัสดีฮะ ก็เริ่มเซตแรกด้วยเซตของดาบนากาคูก้านะฮะ ดาบเล่มนี้นะฮะ มี Attack อยู่ที่ 180 นะครับ แล้วก็ความคมเนี่ยเป็นสีขาวมาเลยนะฮะ ค่า Affinity เนี่ยก็อยู่ที่ 35% นะครับ มีโอกาสติด Critical เนี่ย 35% ด้วยกันนะฮะ ส่วนสล็อตเนี่ยดีงามมากเลยนะฮะ ก็คือ ให้ slot size กลางเนี่ยเลเวล2เนี่ยมา1สล็อตนะครับเพชรส่วนมากที่เราจะใช้กันเนี่ยก็เป็นเพชรเลเวล2นี่แหละฮะ ดาบเล่มนี้ดียังไงนะครับ รอไม่ค่อยเยอะนะฮะทำไมถึง ดีนักนะครับ ก็เพราะคมสีขาวกับ Affinity นี่แหละฮะ แล้วก็รูด้วยนะครับ มีดาบที่คล้ายๆกันแบบนี้เนี่ยอีกเล่มหนึ่งนะฮะ แต่ว่า Affinity ติดลบนะครับ ถึงจะรอเยอะกว่าก็ตามนะฮะ แล้วก็ เป็น slot size เล็กนะฮะ ก็ mix ลำบากนะฮะ แล้วก็มาทดสอบแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยเสถียรนะฮะ ก็เป็นเล่มนี้ดีกว่านะครับ ต่อมาดูชุดกับเพชรกันบ้างนะครับ ส่วนหัวเนี่ยนะครับจะเป็นของอัญจนานะครับ แล้วก็ใส่เพชรโฟกัสไปอีก1เวลนะฮะ ต่อมานะครับเสื้อเนี่ยเป็นของริมุมบ้านะฮะ ไอ้ monster ที่มันบินบินแล้วก็มากินซากศพนะฮะ ก็ชุดนี้เป็นเพชรรูเล็กนะครับ ก็จะใส่ กัน stun นะครับ กับกันล้มเข้าไปนะฮะ ต่อมาฮะเป็นแขน Attack ของ Rathalos นะครับ ก็เริ่มต้นเนี่ย Attack มาเวล2นะครับ ใส่เพชรไปอีก1เวลนะ เป็นเวล3นะฮะ ต่อมา ส่วนกระโปรงกางเกงหรืออะไรเนี่ยนะฮะ แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ก็เป็นกระโปรง Weakness นะครับ ก็ทำจากแมลงนะฮะ ใครยังไม่เปิดล็อกให้ทำเนี่ย ก็ไปฟาร์ม herb นะฮะ ฟาร์มไปแล้วก็จะได้ไอ้แมลงสีเหลืองๆมานะครับ ก็ชุดนี้ก็จะปลดล็อกออกมานะฮะ ส่วนเอวเนี่ยจะได้ Weakness Level 2 มาเลยนะครับ ดีงามมากนะฮะ mix ง่ายเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีสล็อตนะฮะ ต่อมาฮะ เป็นส่วนขาของราจังนะครับ ตัวนี้มันเด่นตรงได้ Critical Boost นะฮะ เพราะว่าสกิล Critical Boost เนี่ยไม่มีเพชรใส่นะครับ แล้วก็ได้ Latent Power มานะ สกิลสุดดีงามของภาคนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะไปพูดทีหลังนะครับ แล้วก็มีสล็อตให้2สล็อตนะครับ เป็นสล็อตเล็ก ก็จะใส่ กัน stun เข้าไปนะครับ2เม็ดนะฮะ ส่วนเครื่องประดับอันนี้ก็ข้ามไปเลยนะฮะ สร้อยขั้นต่ำเนี่ยนะฮะ ก็เป็น Weakness Exploit นะครับ ขอให้มี รูเลเวล2เนี่ยมา1รูนะครับ แต่ของผมเนี่ยมันได้แถมรูเลเวล1มาอีก1รูนะครับ ผมก็จะได้สกิลฟินฟรีเนี่ยเป็นเลเวล2นะ ถ้าใครได้ขั้นต่ำมา อย่างที่ผมบอกนะ Weakness level 1กับรูเลเวล2อีก1รูเนี่ย คุณก็ได้ฟินฟรีไป1เลเวลนะฮะ แต่ของผมเนี่ยมันเกินมานะ ก็เลยใส่เข้าไปนะฮะ เนี่ยฮะสร้อยขั้นต่ำแค่นี้ก็ได้ ผมว่าได้ทุกชุดนะ ของเกมนี้เดี๋ยวผมจะลอง mix อาวุธอื่นไปด้วยนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวไปดู skill รวมกันฮะ ครับ skill แรกนะครับ Attack Boost นะครับ Attack Boost ของภาคนี้เนี่ยไม่เหมือนกับภาค Gen U เลยนะครับ ถ้าใครตามมาจาก Gen U นะฮะ Attack Boost ภาคนี้จะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยที่เลเวล4เนี่ยจะเพิ่มให้ 5% บวกโบนัสอีก 7% ก็คือบวกเลขจำนวนเต็มไปหลังจากคูณไปแล้วนะ อีก 7 แต้มนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ Critical Boost ยังเหมือนเดิมนะฮะ เลเวล3เนี่ย ยังเพิ่มให้ที่ 40% นะครับ ก็คือ Critical ปกติแรง 25% นะฮะ ก็จะทำให้คิดติด Critical เนี่ย แรงขึ้นเป็น 40% นะครับ skill ต่อมาฮะ Weakness Exploit นะครับ เลเวล3เนี่ย ก็บวกค่า Critical ให้เราเนี่ย 50% ใน ทุกครั้งที่เราโจมตีไปที่จุดอ่อนนะฮะ จุดอ่อนก็มี Hit Zone 45 ขึ้นไปนะฮะ ต่อมาครับโฟกัสฮะ ยังได้ผลเหมือนเดิมอยู่นะฮะ ก็คือชาร์จเร็วขึ้น 20% นะครับ ในระดับเลเวล3นะ ต่อมาเนี่ยเป็น skill การ stun นะครับ stun resistance นะครับ ไอ้ skill เนี้ยใครจะเปลี่ยนเป็นรับมีดเร็วก็ได้นะฮะ แต่ผมเนี่ยตัวนี้ใช้ไปตีตัวนาวานะ ก็จะต้องใส่ skill นี้นะฮะ เพราะมัน KO ง่ายเหลือเกินนะครับ เวลาเราใช้ Adamant Charge Slash เข้าไปเนี่ย มันจะได้ไม่ KO นะฮะ ต่อมาฮะ Flinch Free นะฮะ เป็น skill ที่ฮิตมากของภาคนี้นะครับ เพราะว่าภาคนี้ ขาอ่อนกันเกือบทุกอาวุธเลยนะฮะ ก็ใส่แค่เลเวล1ก็พอนะครับ แต่ผมลู่เหลือไม่รู้จะใส่อะไรนะครับ ก็เลยใส่เลเวล2นะครับ อ่ะ ต่อมาครับ skill สุดท้ายที่หวังผลกับมันนะฮะ ไอ้ skill ล่างสุดเนี่ย เฉยๆนะฮะ Latent Power นะครับ ก็ skill นี้จะมีผลหลังจาก 5 นาทีไปแล้วนะฮะ ตามสเปคบอกนะฮะ แต่ว่ารู้สึกว่าข้อมูลเนี่ยจะไม่ค่อยตรงนะฮะ ตามข้อมูลนะฮะ จะบอกว่าบวก Affinity ให้ 10% นะครับ ในระดับเลเวล1นะฮะ ต่อมาครับ Slugger นะฮะ ก็เพิ่มโอกาสการติด KO ขึ้นนะฮะ อันนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้นะฮะ ครับ เดี๋ยวให้มาดู status นิดนึงนะฮะ นี่ฮะ นี่นะฮะ Affinity ขึ้นมาเป็น 45 นะครับ บวก skill จุดอ่อนเนี่ย 95% ยังไงก็ติดนะครับ Critical อ่ะ เดี๋ยวไป test ความแรงของมันกับหุ่นไม้หน่อยนะฮะ อ่ะ หุ่นไม้ถ้าจะ test ง่ายๆนะครับ ปรับให้หัวมันต่ำนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะ test ในท่า True Charge Slash นะครับ 1,300นะฮะ ติด cri นะครับ คือชอบเซตนี้เพราะอะไรฮะ มันติด cri ทุกดอกนะครับ มันเสถียรนั่นเองนะฮะ นะครับ โจมตีที่จุดอ่อนเนี่ยติด cri แน่นอนนะฮะ นี่นะครับ เป็นพันนะฮะ นะครับ เดี๋ยว take 2นะฮะ เดี๋ยวเพิ่ม buff ดาบใหญ่หน่อยนะครับ นะครับ ลากไปเก็บอาวุธนะฮะ1,400นะฮะ โอ้เพิ่มมาอีก100เลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านี้เนี่ย ใช้บ่อยๆนะครับ ปึ้งนะฮะ อ่ะจบแล้วฮะ เซตแรก สายคลิสายคมนะฮะ ครับเซตต่อมานะฮะ เป็นเซตสายรอกันบ้างนะครับ ก็รอเยอะแยะมากมายเลยนะครับ230นะฮะ เป็นดาบของกอซาลักนะครับ ความคมของเขาเนี่ยก็แค่สีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ อันนี้เนี่ยมี skill บวกคมนะ ยืดคมอีกนิดนึงนะฮะ เป็นดาบท่าน้ำแข็งนะฮะ น้ำแข็ง 20 นะครับ น้ำแข็งถือว่าเป็นของแถมแล้วกันนะครับฮะเด่นที่รอนะครับ นะฮะ ค่า Affinity ติดลบ 15% นะครับ แต่ก็ยังน่าใช้อยู่นะ เพราะรอเยอะมากๆเลยนะครับ ส่วนสล็อตเนี่ยผ่านเกณฑ์นะฮะ ได้1เวลแน่ๆนะครับ เป็นเลเวล2 1รูนะครับ ครับชุดนะฮะ เป็น Sinister นะฮะ ใช่ไหมฮะ เป็นชุดของ ไอ้มอนเรือธงนะครับแบกนามาโลนะฮะ <laughs> ชุดนี้ดียังไงนะครับ ก็คือ เอาส่วนหัวแล้วกันนะครับ ส่วนหัวดีมากๆนะครับ เป็น1สล็อตเลเวล2นะครับ นะฮะ skill ที่ดีมากๆเลยก็มีฟินฟรีมาให้นะครับ แล้วก็มี handicraft นะฮะ บวกกับมี1รูมาให้นะฮะ ส่วน skill แรก Resentment เนี่ยคงไม่ค่อยได้ใช้นะ เป็น skill เลือดลด เลือดเป็นเกรดสีแดงเราจะเพิ่ม Attack นะฮะ เลเวล1ก็คงเพิ่มไม่เยอะนะฮะ นะครับ ความดีงามนะฮะ นี่นะครับ ชุดมานะฮะ ได้3 skill บนนะครับ และใส่ Attack Boost เข้าไปอีก1เม็ดนะฮะ เป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ เสื้อของอาจารย์นะครับ ก็เป็นเสื้อโฟกัสฮะ ได้โฟกัสเลเวล2มาเลยนะครับ พร้อมกับ รู เวล1เนี่ยให้อีก2รูนะฮะ ผมก็ใส่ รับมีดเร็วนะครับ เซตนี้ไปตีตัวบ้านๆนะ ตัวไหนก็หยิบไปตีได้นะ ต่อมาฮะ Attack Boost Level 3 เนี่ย แขนลาทารอสเหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่เติมไปอีกเวลหนึ่งนั่นแหละฮะ เดิมๆเนี่ย มาแค่เวล2นะครับ ที่ชุดเขานะ ก็เหมือนเดิมฮะ เอวเดิมเลยนะฮะ เอวเดิมเมื่อกี้เลยนะครับ นะครับ ส่วนขาเนี่ยเป็นอินกอตนะ เป็นขาเทพเลย ผมว่าแม่งเทพจริงนะฮะ ขานี้แต่ดูเนี่ยให้เลเวล1มานะครับ ก็พอดีพอดีนะฮะ เซตนี้ สำหรับเซตนี้นะฮะ Attack Boost Level 2 นะครับ Critical Eye Level 2 นะครับ แล้วก็ ใส่ฟินฟรีได้นะฮะ เพราะว่ามี1รูนะครับ นะฮะ จัดตามนี้ก็ skill เฟี้ยวแล้วนะฮะ สร้อยก็เส้นเดิมแน่นอนฮะ มีอยู่เส้นเดียวครับ ตอนนี้ ใส่เหมือนเดิมนะฮะ นี่นะครับใส่เพชร Attack กับเพชร รับมีดเร็วเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวไปดู skill รวมที่ได้กันฮะ skill แรกนะครับเป็น Attack Boost Level 7 Max เลยนะฮะ ในเลเวลนี้นะครับจะบวกค่า Attack ของเราเนี่ยให้อีก 10% นะครับพร้อมกับเลขจำนวนเต็มเติมไปอีกที่หลังเนี่ยอีก 10 แต้มนะฮะ Weakness Exploit เนี่ยพูดไปแล้วนะครับเพิ่ม cri 50 ที่ตีไปที่จุดอ่อนนะครับโฟกัสพูดไปแล้วนะฮะ ชาร์จเร็วขึ้น 20% นะฮะ Speed Sharpening นะฮะในเลเวล3เนี่ย จะทำให้เรารับมีด แค่ครั้งเดียวเนี่ย maximum เลยนะฮะปกติเนี่ยจะรับ4ครั้งนะฮะ เลเวลเนี้ยครั้งเดียวติ้งเลยนะฮะ ต่อมาฮะ Critical Eye บวก2นะครับในเลเวล2เนี่ยจะบวก Critical ให้ 10% นะฮะ skill ถัดมาก็เป็น Flinch Free นะฮะก็ผมได้เลเวล2นะครับจริงๆใส่เลเวล1พอแล้วนะฮะ ก็ skill กันล้มนั่นแหละฮะภาคนี้ขาอ่อนนะครับอย่างที่บอกก็ต่อมาฮะ Resentment นะฮะ ก็เลือดแดงแล้วค่า Attack เพิ่มนะฮะเลเวล1ช่างมันไปเลยฮะ ต่อมาครับเป็น skill ที่ผมไม่คิดว่าจะมีผลมากนะครับแต่มีผลเยอะเหมือนกันนะครับ Handicraft นะฮะ เพิ่มคมไปอีกนิดนึงนะครับ skill สุดท้ายเป็น Marathon Runner นะฮะช่างมันนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะฮะก็ skill แรกๆเนี่ยเป็น skill หลักของชุดนะฮะแน่นๆนะฮะเซตนี้ ใครเห็นก็บอกว่าแน่นนะครับแล้วก็ทำไม่ยากนะฮะต่อยก็แค่ นั้นเองนะครับ Weakness Level 1นะครับกับรูเลเวล2เนี่ยรูเดียวนะฮะ เดี๋ยวไป test ความแรงของมันนะฮะตุมตามแน่นอนนะฮะเซตนี้นะฮะก่อนตีเดี๋ยวให้ดู status กันก่อนนะฮะ นี่นะครับ273นะฮะ โคตรแรงจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยว buff ดาบใหญ่เข้าไปอีกนะฮะ298นะครับถ้าคุณมี charm นะ charm เพิ่ม attack ก็300นะฮะแต่ผมจนนะฮะซื้อไม่ได้นะครับตอนนี้อ่ะ test กันครับ ไม่ติด cri นะฮะ 1,200 นะครับนะฮะเซตนี้เนี่ย cri เนี่ยยังติดลบอยู่ที่ 5% นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสการออก critical เนี่ยแค่ 45% นะครับแต่ถ้าออกเนี่ย จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวดูนะครับว่ารอบนี้จะออกหรือเปล่านะฮะ ไม่ออกอีกแล้วนะครับ ไม่ค่อยเสถียรนะฮะ สักรอบนึงครับ ติดให้ดูสักทีเถอะนะว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ โอ้ เห็นไหมฮะ ถ้าติด cri เนี่ย 1,500นะครับ แรงที่สุดตั้งแต่ผม test มาแล้วนะฮะ แต่ว่าความเสถียรเนี่ยไม่ค่อยมีนะฮะ ไม่เหมือนกับดาบนากานะครับ ที่ 95% นะฮะ ค่อนข้างจะติดแน่ๆนะฮะ อันนี้แบบไม่ buff ก็ 1,400นะฮะ เติม buff เข้าไปอย่างเงี้ย ก็ 1,500นะครับ แต่เห็นเป็นพันแบบนี้ฮะ ไปตีเข้าบอลจริงๆเนี่ย ได้สัก 700 หรือ 800 เนี่ย ก็โคตรหล่อเลยนะฮะ เอาหัวนะ เอาละครับ ก็วันนี้มีมาฝากแค่ 2 เซตนะครับ ผมคิดว่าดาบใหญ่เนี่ย น่าทำแค่ 2 เล่มนี้เท่านั้นแล้วนะครับ ส่วนเล่มอื่นเนี่ยมันก็น่าเล่นนะฮะ แต่ว่าถ้าคุณจะเลือกทำสักเล่มหนึ่งมาเล่นก่อนเนี่ย ก็ผมแนะนำแค่ 2 เล่มนี้นะฮะ มันทำง่ายทั้งคู่นะครับ เริ่มจาก low rank ทั้งคู่เลยนะฮะ สามารถทำได้ตั้งแต่ low ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ทำไม่ยากนะครับ ยิ่งกอซาลักเนี่ย ไอ้ดาบน้ำแข็งใหญ่ๆอย่างเงี้ยทำง่ายมากๆเลยนะครับ ผมตี low 2 ครั้ง ตี high 2 ครั้งเสร็จเลยนะครับ ของนากาเนี่ยยังทำยากกว่านะครับ เพราะว่า modular เนี่ยออกยากนะฮะ แต่อันนี้เนี่ยง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ใช้เคลียร์ quest มาเรื่อยๆนะครับ เพิ่งจะมีดาบนากาเนี่ยไม่กี่วันนี้เองนะฮะ วันนี้ไปก่อนแล้วกันฮะ สวัสดีครับ